สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่าน ครับวันนี้มาดูเป็นสูตรเลขวิ่งล่างนะครับสองสูตรเลยนะครับเป็นสูตรมีสถิติอยู่ที่ สิบสอง งวดนะครับ หนึ่งสูตรนะแล้วก็สิบงวดหนึ่งสูตรนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวนั่นเองนะครับนะ เป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆ สมาชิกทุกท่านได้นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเลือกตัดสินใจ ในการนำข้อมูลไปประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลข ในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกๆท่าน จงใช้วิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชม ข้อมูลนะครับ มาดูสูตรเลขวิ่งล่างสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งนั้นนะครับเริ่มเข้าที่รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างศูนย์ห้านะครับ สูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนั้นใช้หลักแสนนะครับจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้ง หลักร้อย เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สามครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งจากนั้น บวกด้วยเลขห้าคงที่นะครับมีตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งเป็นหลักร้อย เลขหน้าอาโทษทีเลขท้ายครั้งที่สองนะครับสองบวกกันสามครั้งได้เท่ากับหก จากนั้นก็บวกรวมกันนะครับก็จะได้เท่ากับแปดบวกศูนย์ได้แปดนะครับแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับ สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกหกได้เท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบห้านะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกศูนย์ห้า วิ่งห้าตัวเดียวนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับสูตรที่หนึ่งถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่สองนะครับก็ได้วิ่งห้านะครับก็เข้าไปที่หลักสิบนะครับ งวดที่สามวิ่งหนึ่งเข้าไปที่หลักสิบล่าง งวดที่สี่วิ่งหนึ่งนะครับเข้าไปที่หลักสิบล่าง งวดที่ห้าวิ่งห้านะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างงวดที่หกวิ่งหนึ่งนะครับ เข้าไปที่หลักสิบล่างแล้วก็งวดที่เจ็ดวิ่งสอง เข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับงวดที่แปดวิ่งศูนย์เข้าไปที่หลักหน่วยล่างงวดที่เก้าวิ่งหก เข้าไปที่ หลักสิบล่างนะครับ งวดที่สิบนะครับวิ่งสองเข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับงวดที่สิบเอ็ดวิ่งเจ็ดเข้าไปที่หลักสิบล่างงวดที่สิบสองงวดที่ผ่านมาวิ่งศูนย์นะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับ สิบสอง งวดนะครับ สิบสอง งวดรวดนะเป็นสูตรแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งนะที่มาแล้วก็ข้อมูลสูตรก็ ได้ลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกกันไปแล้วนะครับอ่ะก็ลองไปคิดคำนวณดูนะผมลงให้ข้อมูลในงวดแรกเท่านั้นนะครับจะได้คลิปไม่ยาวนะแล้วก็ จะลงข้อมูลในงวดสุดท้ายให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ดูกันนะครับ สูตรที่สองนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเริ่มจากงวดนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งแปดนะครับ สูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับใช้หลักแสนจำนวนสามครั้งนะครับหลักร้อยบนสองครั้งนะครับสูตรนี้เริ่มที่หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดนะครับเพื่อหาผลรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งแปดนะครับหลังจากงวดห้าหกมาก็เป็นงวดหนึ่งแปดนะครับ หลักแสนสามครั้งนะครับหลักร้อยบนสองครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งจากนั้นก็บวกด้วยเลขห้าคงที่นะครับ ตัวเลขบวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์ เจ็ดบวกกันสองครั้งได้สิบสี่นะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสี่ หนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามนะครับจากนั้นก็บวกตัวเลขรวมกัน งวดแรกสำหรับสูตรที่สองนะครับได้เท่ากับสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสามบวกแปดนะครับได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองได้ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับงวดแรกได้แปด เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับ งวดที่สองได้หนึ่งนะครับเข้าไปที่หลักสิบล่างงวดที่สามนะครับได้สี่เข้าไปที่หลักสิบล่าง งวดที่ สี่นะครับสำหรับสูตรนี้นะเข้าไปที่หนึ่งนะครับหลักสิบล่างงวดที่ห้านะครับเข้าเก้าหลักหน่วยล่าง งวดที่หกเข้าศูนย์นะครับที่หลักสิบล่างแล้วก็งวดที่เจ็ด หกนะครับเข้าหลักสิบล่างงวดที่แปดนะครับสองเข้าหลักสิบล่าง งวดที่เก้าสำหรับสูตรนี้นะครับเจ็ดเข้าที่หลักสิบล่างแล้วก็งวดที่สิบสำหรับสูตรนี้เข้าที่ศูนย์นะครับหลักหน่วยล่างนั่นเอง สองสูตรนะครับงวดนี้ตัวเลขนั้นจะชนกันหรือไม่นะครับถ้าไม่ชนสูตรไหนจะมานะครับหรือจะไม่มาทั้งสองสูตรก็ ไม่มีใครทราบได้นะครับเพราะว่าการคำนวณนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ เป็นการบวกกันของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์ส่วนผลการออกรางวัลนั้นนะครับเป็นการหมุนลูกบอลนะครับในภาชนะวงกลมนะครับดังนั้นผลมันอาจจะไม่ตรงกันนะ มาดูงวดปัจจุบันทันด่วนนะครับหนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเดี๋ยวเราไปดู ข้อมูลนะครับ หวยลาวและก็ฮานอยนะครับในตอนท้ายคลิปกันนะเพื่อนสมาชิกที่ติดตามหวยต่างประเทศนะครับวันนี้ก็ อ่ะมาเริ่มต้นกันนะครับเพื่อที่จะหาทุนนะทรัพย์นะครับ กันไปตั้งแต่เนิ่นๆนะ ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าสามห้านะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าสามห้า รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเก้าศูนย์นะครับรางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หกศูนย์เก้า รางวัลเลขหน้าครั้งที่สอง แปดหนึ่งเจ็ด รางวัลเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สามเจ็ดเก้า รางวัลเลขท้ายครั้งที่สอง ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ อ่ะบวกสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งใช้หลักแสนนะครับหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สามครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่ง ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสามได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเก้านะครับสูตรที่หนึ่งได้เก้า วันนี้เป็นงวดที่สิบสามนะครับ อ่ะมาดูสูตรที่สองกันต่อนะครับสูตรที่สองใช้หลักแสนนะครับจำนวนสามครั้ง หลักร้อยบนสองครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสองครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ แปด สอง สิบหกนะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหก เก้า สอง สิบแปดนะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขแปด ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์นะครับ สูตรที่สอง ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับ สูตรที่สองได้แปดนะครับเป็นไปได้ไหมงวดนี้นะครับเก้ากับแปดนะจะมาด้วยกันนะครับ นะ ก็เป็นเพียงการคำนวณนะครับ ของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับใช้วิจารณญาณของตัวท่านในการตัดสินใจนะครับด้วยตัวของท่านเองทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูผล อ่ะมาดูหวยฮานอยนะครับในวันนี้กัน ครับมาดูฮานอยสามรอบวันนี้นะครับมาดู รอบพิเศษก่อนนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ รอบแรกรอบพิเศษนะครับ ฮานอยรอบแรกรอบพิเศษอ่ะมาดูกันนะครับ ฮานอยรอบแรกรอบพิเศษนะครับเลขเด่นเป็น สาม สี่ ห้านะครับ จับประกบชุดด้วยตัวเลขนะครับ สอง สาม สี่ โทษทีนะครับสอง สาม หกนะ สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เน้นวิ่งรูดนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านไปที่สี่กับห้านะครับ ตัวที่จะประกบเป็นคู่ชนเด่นนะครับเป็นสามกับหกนะครับแล้วก็เจ็ดกับแปดนะฮานอยในรอบพิเศษนะครับเน้นวิ่งรูดไปที่สี่กับห้านะครับ สี่ สาม สี่ หก ห้า สาม ห้า หกนะ สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับอ่ะต่อมาเป็นรอบปกตินะครับ ฮานอยรอบปกติ เน้นวิ่งรูดนะเลขเด่นนะครับเป็นแปด เก้า ศูนย์นะครับ แปด เก้า ศูนย์เน้นวิ่งรูดไปที่เก้ากับศูนย์ เน้นวิ่งรูดนะเพื่อนๆสมาชิกที่เก้ากับศูนย์นะครับ คู่ประกบเป็นห้า หก เจ็ดนะครับแล้วก็ สอง สาม สี่ ตัวเด่นเป็นนะครับหก เจ็ดนะ ชนด้วยนะครับสาม สี่นะครับ เก้า หก เก้า เจ็ดนะ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะครับ ห้ากับสองนั้นก็ให้ใช้เป็นตัวรองกันไปนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาที่รอบสุดท้ายนะครับรอบ วี ไอ พี นะแล้วก็จะไปต่อที่หวยลาวกันนะครับ วี ไอ พี นั้นตัวเลขออกมานะครับเป็นตัวเลขเดียวกันกับรอบปกตินะครับก็คือแปด เก้า ศูนย์นะครับแต่เลขวิ่งเน้นไปที่แปดกับเก้านะ ชุดประจำนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเป็นตัวที่จะมาชนนะครับแล้วก็ห้า หก เจ็ด เน้นไปที่นะครับศูนย์กับหนึ่งนะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับแล้วก็หก เจ็ด แปด หก แปด เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ดนั่นเองนะครับอ่า ครบนะครับข้อมูลฮานอย วี อ่าสามรอบนะครับต่อมาเป็นนะครับหวยลาวพัฒนานะครับนะ มีหลายลาวนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับแต่คำนวณเฉพาะหวยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด่นเป็นสอง สาม สี่นะครับ เน้นวิ่งรูดไปที่สองกับสามนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับหวยลาวนะครับเน้นวิ่งรูดไปที่สองกับสามนะครับคู่ชนเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เน้นไปที่ หก เจ็ด แปด เก้านะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะครับแล้วก็สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะครับ ส่วนผลมันจะมาบนนะครับหรือล่างนะครับไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็ไม่รู้จะมาล่างแบบไหนนะครับเพราะล่างเรามีหลายรูปแบบนะอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เลือกนำไปใช้งานกันนะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆนะครับทั้งสามฮานอยและก็หวยลาวนะครับเน้นเลขวิ่งรูดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้ก็จบข้อมูลกันแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆสวัสดีครับ